แทบพูดอะไรไม่ออกเลยล่วงเลยผ่านมาสิบเอ็ดเดือนหลายสิ่งเข้ามาเป็นบทเรียนหลายสิ่งหลังเลือนตามกาลเวลาปีนี้มันหนักพอควรรอยยิ้มมีน้อยกว่าน้ำตาเจอแต่ใครๆที่เข้ามาทำให้ในลาละจากไปร้องไห้หลายครั้งกับสิ่งที่หวังที่ตั้งใจที่พยายามแต่ว่าสุดท้ายมันกลับไม่ได้อะไรเลยตลอดปีที่ผ่านมามันโชคชะตาทำเมินเฉยไม่เคยมองมาที่ฉันเลยก็ได้แต่เอ่ยว่าไม่เป็นไรขอให้ปีใหม่นี้เจอเรื่องดีๆสักทีได้ไหมปีเก่ามันหนักเกินไปฉันร้องไห้กับทั้งปีลมหนาวที่พัดมาหอบเอาน้ำตาไปจากฉันทีอะไรก็ตามที่ไม่ดีให้สิ้นปีนี้มันผ่านไปคอยปีใหม่นี้เจอคนดีๆที่เข้าใจไม่มาเอาเปรียบและคอยทำร้ายทำให้เสียใจเหมือนอย่างเก่าปฏิทินของเดือนสุดท้ายพาเอารัง